โฮลาโฮลา สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับคนที่ชอบกินสลัดนะครับ ผักสลัดจะทำให้มันกรอบกรอบนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ผมจะมีที่สลัด ก็จะเรียกว่าสลัดหรือเปล่า สะเด็ดน้ำนะครับ เอาสลัดมาแช่ให้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แช่เสร็จแล้วก็จะมาสะเด็ดน้ำโดยเครื่องนี้นะครับ จะเอามาปั่นปั่นให้มันสะเด็ดน้ำที่สุดนะครับ ผักมันจะออกมากรอบกรอบเลยครับ โอเคครับผม แล้วก็เมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่จะแนะนำให้ลูกค้ากินอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าชอบสลัด แล้วก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่สำหรับมือใหม่หัดทำนะครับ ที่บอกว่าเตรียมปลาไว้เยอะแล้ว แล้วกลัวปลาใช้ไม่หมดนะครับ เอาเมนูนี้เพิ่มเข้าไปเลยครับสำหรับคนที่เขาชอบกินซูชิ กินปลาดิบแต่ไม่ชอบกินข้าวนะครับ เราก็ใช้เมนูนี้แทนข้าวได้เลยนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก